ก็สวัสดีครับนะนะ วันนี้ก็เข้าตอกเม็ดแตงนะครับ สำหรับลูกค้านะนะที่รอกันนะครับผม ก็เม็ดแตงมาแรงครับช่วงนี้คิวจองค่อนข้างยาวนะครับ ก็เป็นเม็ดแตงนะครับ หัวสวยๆครับ เอ่อเขาด้ามยังไม่ได้เข้าด้ามนะครับ ก็เพิ่งเข้าเสร็จ ก็มาลองฟังเสียงดูสักนิดนึงนะครับ ไม่ได้สั่นนานนะครับผม ก็ยังไม่เข้าด้ามนะครับ จับไม่ค่อยถนัดนะครับ แต่ก็พอสั่นได้นะครับ ก็สั่นได้ทุกทิศทุกทางนะครับผม แล้วแต่คนที่จับแบบไหนจับ คู่หรือจับนอนอย่างนี้นะครับ ได้ทุกทิศทุกทางนะครับ ก็ไปสั่นที่กลางแจ้งนะครับ ไม่ได้สั่นในห้องนะครับ กลางแจ้งก็เสียงจริงเลยนะครับ ครับผม ก็เป็น ติวเม็ดแตงนะครับ งานสวยๆขังข้อนะครับ ตอกผมจะขังข้อนะครับ ชุดติวนะครับจะขังข้อทุกชุดนะครับ นอกจากตอกเนื้อนะครับ ที่ไม่ได้ขังข้อให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตอกเนื้อครับ เป็นผิวข้างนะครับ ตอนนี้จะไม่ได้ขังข้อนะครับ ฟังเสียงสักนิดนึงนะครับ ยังไม่เข้าด้ามเหมือนกันนะครับ เสียงเป็น ดูทิศทาง ลมก็ค่อนข้างแรงนะครับช่วงนี้ นาท่านใดที่ออกหมายก็ให้มันหมานนะครับช่วงนี้อุปสรรคก็เป็นลมนะครับ กับความหนาวนะครับ มือจังมือเก่งกันนะครับ ใครออกหมายก็ให้มันหมานครับส่วนนี้เป็นติวครับ ติวแบนนะครับ ก็เป็นตอกต้นแบบนะครับ ก็ได้ทุกทิศทุกทางเหมือนกันครับแบบนะไหนจับจัดแบบถนัดแบบนี้ หรือถนัดแบบนี้นะครับ เสียงก็ออกทุกทิศทุกทางครับผมประมาณนี้ครับวันพิเศษวันนี้ก็มีส่งงานอีกนะครับ งานเม็ดแตงงาน ติวแล้วก็งานตอกเนื้อนะครับผมเย็นนี้จะจัดส่งครับผมสวัสดีครับ